นักเรียนร้องเพลงชาติพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน ทักทายกันช่วงเช้าอยู่เหมือนเดิมนะคะมื้อนี้จักสิไปจังไหนมาจังไหนทุกคน แปดโมงเก้าโมงแล้วแปดโมงเช้า เด็กน้อยเข้าแถวร้องเพลงชาติแล้ว ยายบลเพิ่งจะลุกมากินกาแฟวันนี้ กินแล้วสิไปจังใดมาจังใดยังบ่รู้เลยบาดนี้ ฝนก็บ่ตกซ้ำมื้อวานมาลืดทืดเท่ามายายบลไปส่งของกลับมาอั่นบ่ ไปส่งของกลับมามาตำส้มตำกินข้าวแล้วออกไปนา ไปเลาะเบิ่งนา เออข้าวก็กำลังงามขึ้นกำลังพ้น ก้อนขี้ไถแล้ว เลยแวะมาเล่นนำยายซานขากลับเพราะว่ามัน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 ทางผ่านจากนายายบลกลับขึ้นมาบ้านสิมาผ่านนายายซานแม่นบ่ ก่อนสิไปก็ไปผ่านนายายซานจั่งฮอดนายายบลอยู่ย่านเดียวกันใกล้ๆกันย่างไปหากันก็ฮอด ก็เลยไปนั่งเล่นนำกันอยู่หั่นเมื่อวานคราวแลง กลับขึ้นมาก็ อาบน้ำอาบใน ปันกินข้าวสองสามคำ นอนเลย พ่อใหญ่อั่น พ่อใหญ่ ยู เค แล้วก็อั่น เลาโทรวิดีโอคอลเนาะ เลาตื่นสวยมื้อวานนี่เพราะว่าเลาตื่น บ่ายเขาน่ะมัน บ่ายเขามัน สี่โมงห้าโมงแลงเราแม่นบ่ บ่ายเขาเลาตื่นบ่ายมื้อวานเพราะว่าเลา บ่ได้เฮ็ดงานแม่นบ่เลาก็โทรมา วิดีโอคอลพอดียายบลอยู่นาก็เลยพาเลาะเบิ่งนา <laughs> พาเลาะเบิ่งนาแล้วก็ถามว่านาอยู่จักไร่ โอ้ very nice ว่า nice ว่าโอ้ดีเลาเว้าเร็วเร็วเด้อพ่อใหญ่นี่เลาเป็นคน เจ้าของภาษาแล้วว่าเนาะคนอังกฤษเว้าเร็วเว้ายายบลว่าโอ้ย you เว้าช้าช้าแหน่ฉันฟังบ่ทันฉันบ่เข้าใจ บางคำฉันบ่เข้าใจที่ you เว้า you เว้าเร็วโพดว่า you เว้าช้าช้าแหน่ฉันบ่ได้เก่งฉันบ่ได้เรียนเด้อก็เลยว่า ฉันบ่ได้เรียน ภาษาบ้านคุณ I not learn English ยายบลว่า ฉันบ่เข้าใจบางคำก็เลยว่า you ก็เว้าช้าช้า บอกให้ช้าช้าได้ก็ก็คือเก่าล่ะเลาติดปากพ่อใหญ่เลาติดปาก โอ้มื้อนี้บ่มีขนมปังบ่มีหยังเลยขี้คร้านย่างไปร้านค้าตรงนี้ ร้านยายแหล่ กินแหน่มันเพียวๆนี่ล่ะ กินแล้วสิ ไปจั่งใดมาจั่งใดมื้อนี้ยัง ยังคิดยัง plan บ่ออกเลยว่า สิไปไสแต่ละมื้อ เพราะว่าหยังว่าติพี่น้องคือข้าวคือเราหว่านข้าวแล้วแล้วบัดนี้คือทางนานี่ก็คือมีแต่ถ้าไปเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาถ้างานหลายก็สิเป็นช่วงที่ว่า พู้นล่ะข้าวเขียว คันแทรกก็คือหาตัดหญ้าตัดยูใส่ปุ๋ยเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แม่นบ่แต่ช่วงนี้ก็คือรอฟ้ารอฝน มันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วบัดนี้งานบ้านบัดนี้อ่างานบ้านจั่งยายบลก็อืมสวนนี่ถามว่าสวนนี่อ่าถ้าเราจะเฮ็ดมันก็โอเคล่ะมันก็มีงานเฮ็ดตลอดอะเปลี่ยนดินเปลี่ยนดอนแต่ยายบลเมื่อยแหมยายบลเมื่อยก็เลยอะรดน้ำรดในก็เปลี่ยนไปแหน่อันใดมันเฉามันหยังมันแก่มันหยังเราก็เปลี่ยนออกอืม จั่งชวนชมยายบลก็ใส่ ใส่ดินให้ใหม่ใส่อ่าเพิ่มดินให้ใส่ปุ๋ยให้นั่นบ่ล่ะ ไอ้อะโกนิมังโกนิมายายบลก็ยะลงมาต้นบักม่วงต้นอิหยังก็กำลังสิปลงยอดถ้ามีคนซื้อเราก็ขายไปจั่งซี้นะพี่น้องอืมแต่ยายบลก็ยังบ่ได้เอามาลงมาอีกเพราะว่าฝนมันยังบ่ทันได้ชุก ถ้ามันขายได้ก็สิประมาณเดือน มิถุนามิถุนากรกฎาเดือนหน้าเดือนหยังไปเนี่ยคนสิเริ่มซื้อต้นไม้ต้นไหลไปลงนำนำสร้างนำไร่นำนาจั่งซี้นะเออพวกยางนงยางนาก็มีเดะยายบลก็เอามา ไม้พวกไม้เศรษฐกิจไม้ เกษตรน่ะแล้วก็ไม้กินผล อืมเป็นบักพร้าวเป็นบักม่วงบักมี่ขนุน น้อยหน่าจั่งซี้น่ะ นั่นล่ะยายบลก็เอามาลงพวกยางนาพวกมะค่าพวก พะยูงจั่งซี้ก็เอามา ต้นละยี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็ขายออกไปเราเอามาต้นละสิบห้าบาทยี่สิบบาทเราก็ขายยี่สิบยี่สิบห้าจั่งซี้น่ะทุกคน เลาโทรมานะเราก็พาถ่ายเราก็ถ่ายแพนกล้องแพนหยังให้เบิ่งนำ คือบางครั้งคือบางเทื่อนะคือยายบลเป็นคนเปิดเผย ยายบลเป็นคนตรงเป็นคนเปิดเผยแบบว่ามีหยังก็อยากให้เห็นมีหยังก็อยากให้เบิ่งนำจั่งซี้นะทุกคนคือบ่อยากปิดบังคุณรับฉันได้ ระดับแรกเลยคุณต้องรับ ในตัวตนของฉันได้ในการเป็นตัวของฉันได้จั่งซี้นะ ถ้าคุณรับได้โอเคเราคบกันถ้าคุณรับบ่ได้ คุณก็ จบก็เซาคุยเซาคบเพราะว่า เวลาของฉันน่ะ มีค่าก็เลยว่าจั่งซี้ฉันน่ะต้อง ทำงานต้องนู่นนี่นั่น ทำมาหากินฉันบ่ได้มีเวลาสิมาเว้าเล่นเว้าแบบไร้สาระหรือเว้าแบบบ่มีแพลนบ่มี อ่าจุดหมายอิหยังซี้นะ ยายบลก็เว้าให้เลาฟัง อันนี้คือชีวิตจริงของฉันเด้ออันนี้เป็น อาชีพของฉัน ฉันทำนา ฉันเป็นคนอีสาน ฉันเป็นคนอีสานฉันไอ้มีนาฉันอั่น มีฟาร์มอิหยังยายบลก็บอกให้เลาฟังก็ถ่ายให้เลาเบิ่ง อืมเลาก็เบิ่งเลาก็รู้เลาก็เออคือคือเลาเป็นคนที่ว่าพ่อใหญ่อันเนี้ยเป็นคนที่ว่า อารมณ์ดี อารมณ์ดี อืม เลาก็ใส่ใจดีอยู่แบบว่าคันเลา เลาว่างนี่ คันเลาว่างเลาก็สิโทรหา ยายบลก็เลยว่า อ่า ถ้า ถ้า you คิดจะคุยกับฉันน่ะ ให้ you เปิดใจ มีหยัง you เว้าสู่ฉันฟังเลย บ่ว่าจะเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ คุณอยากเปิด คุณอยากเว้า คุณเว้าให้ฉันฟัง ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอิหยังของฉัน คุณก็ถาม ยายบลก็ว่าจั่งซี้เนาะ ฉันก็จะบอก ฉันจะบ่ปิดบัง พอเลา พอเราอะคบกัน คือยายบลน่ะ บอกว่าฉันน่ะคิดว่าถ้าฉันคบกับไผ ฉันก็จะให้ความจริงใจ บ่โกหก ถ้าคุณคิดว่า เอ่อ ถ้า you คิดว่า you คบกับฉันแล้ว มันเป็น เป็นไปบ่ได้ หรือคุณบ่สเปก หรือว่าคุณบ่ชอบ คุณไปคุยกับคนใหม่ คุณมีคนใหม่ที่ใช่กว่าฉัน ที่คุยแล้วสบายใจถูกคอถูกใจกว่าฉัน คุณบอกฉันเด้อ ฉันก็สิได้ถอยตัวออกมา อืม ฉันก็สิได้ถอยตัวออกมา เพราะว่าฉันบ่อยากเสียเวลากับ กับการที่เฮ็ดอิหยังไปแล้วบ่มีจุดหมาย อืม ยายบลก็บอกเลา เลาก็ว่าโอเค แล้วบัดนี้เลาก็เลยว่า ยายบลก็เลยลองถามว่า you อยากมาเมืองไทยบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ you บ่เคยมาเมืองไทยแล้วรู้อยาก you อยากมาเมืองไทยบ่ ยายบลก็เลยถาม เลาเลยว่าฉันอยากไป บัดนี้เลาเลยว่า บลว่าซั้น ฉัน ฉันคิดว่าฉันมีพักร้อน ฉันอาจจะลาพักร้อนได้ประมาณเดือนกันยาหรือตุลา ฉันจะลอง ฉันจะลองคุยลอง plan ลอง อ่า ลางานเบิ่ง ถ้าฉันลาได้ปึ๊บ ฉันจะบอก you เป็นคนแรก แล้วเราจะ plan เจอกันอิหยังประมาณเนี้ย เลาว่าโอเค ยายบลก็ว่าโอเค คัน you คิดว่า you อ่า จริงจังหรือว่าอยากมาจริงๆ ถ้า you เปลี่ยนแปลงแบบใด you บอกฉันเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ โอเค เลาก็ว่าโอเค ให้คุยให้เห็นกับพวกยายซานไอ้เซฮัลโหลอยู่เมื่อวานนี่ อั่น ญาติของฉันเพื่อนของฉันนะใกล้ๆกันก็เลยว่า ยายซานว่าโอ้ รู้จักบ๊ายบาย รู้จักอันนั่นอันนี้ก็เป็นตั่วล่ะเนาะซั้น เออ เลาอัธยาศัยดี หัวโล้นเม่งคือกันกับพ่อใหญ่บิวแหละ แต่ว่าเลาหั้นเป็น เลาหั้นหนุ่มเนาะ พ่อใหญ่นี่เลาเพิ่งแต่ห้าสิบเก้าปี เพิ่งแต่สิห้าสิบเก้าปี ณ ตอนนี้ก็คือมีพ่อใหญ่นี่ล่ะที่ยายบลคุยแบบ เป็นอั่นแบบว่ากิจจลักษณะแหน่จั่งซี้นะ แบบว่าก็บ่แม่นแบบโฟกัสเดะ แต่ว่าคุยที่ว่าคุยดู๋ คุย อ่า นั่นกว่าหมู่จั่งซี้นะ แบบเลาใส่ใจกว่าหมู่จั่งซี้นะ นอกนั้นก็แหน่คุยแหน่หยังแหน่ไปตามเรื่อง ก็สิมีบักที่ว่า ที่ว่าเป็นผู้ดูแลกลุ่มอยู่อยู่อเมริกาน่ะอยู่อเมริกาแต่ว่าเป็นคน เป็นคนผิวอ่ะเขาเอิ้นว่าผิวอิหยังล่ะบ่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 แม่นว่าดำบ่แม่นว่าดำสีผิวเดะแล้วสิเป็นผิวสี เขาเอิ้นสีหยังสีกาแฟบ่อืมบ่ได้ดำบ่ได้ดำเมี่ยง ที่ว่าเลาเป็นผู้ดูแลกลุ่มอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็คุยดีตลอด มีมีแต่ยายบลล่ะบ่ค่อยคุยนำเลาเพราะว่า เราบ่ค่อยมีเวลานำเนาะแล้วก็ บอกตรงว่าคือ คือคนพวกสีผิวก็คือคนพวกนี้ยายบลก็บ่ค่อยสันทัดปานใดจั่งซี้นะ แต่ว่าหุ่นเลาดีเด้อเพราะฉะนั้นน่ะหน้าตาเลาก็บ่ได้ผู้ร้ายดอก แล้วก็ถ้าเราส่งข้อความหยังหาปิ๊งนี่เลาสิตอบปั๊บโลดดอกเพราะว่า เลาว่าฉันเข้าใจเด้อเพื่อนคือเราคบกันเป็นเพื่อนนะกับเพื่อนนี่เพื่อนแต่ว่าเพื่อนสิจีบเพื่อนนะ แล้วก็ว่าฉันเข้าใจ อันอยู่กลับไปอยู่บ้านแล้วอยู่ มีงานหลายงานยุ่ง พอถ่ายให้เบิ่งเราก็ส่งรูปส่งวิดีโออิหยังให้เบิ่งเลาเป็นเพื่อนในเฟซในหยังนำแล้วคือเลย add ทุกอย่างแล้วก็เห็นทุกแนวแล้วก็เลยว่า ถ้าอยู่ว่างอยู่ทักหาฉันฉันพร้อมที่จะตอบอยู่ทุกเวลาอืม ฉันรอรอรอไอ้แชตของอยู่ตลอดเวลาอิหยังซี้นะ บัดนี้มื้อนั้นยายบลก็เลยว่างยายบลก็เลยทักไปว่าอยู่อยากวิดีโอคอลบ่ พอวางซั่นปิ๊งมาเลยวิดีโอคอลเลยเลาก็ได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อืม นี่กำลังนอนแล้วนี่เพิ่นกำลังนอนเลยนี่กำลังสิเข้านอนเลยนี่เวลาเราตื่นนี่เพิ่นสินอนพ่อใหญ่นั่น ห้าสิบสี่ปี พ่อใหญ่น่ะห้าสิบสี่ปี บัดนี้บัดนี้ เว้าเรื่องว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่บัดนี้พ่อใหญ่รู้นี่บัดนี้ <laughs> หลายหลายคนก็ไปในแง่นี้หลายคนก็ไปในแง่นี้ บางคนก็สนับสนุนให้คืนดีกันบางคนก็สนับสนุนว่าไม่เราไม่ใช่ตัวเลือกของใคร ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ก็ให้มัน กาลเวลาหรือว่าอนาคตเป็นเรื่องตัดสินว่าเราสิคืนมาบ่แล้วก็ เราสิเราสิคืนมาหายายบลบ่หรือว่าเราสิไปจั่งใด เราบ่สามารถรู้ได้เนาะยายบลก็บ่ว่าโอ๊ยบ่คืนดอกโอ๊ย อันสิคืนอยู่ดอกไม่ยายบลบ่บ่การันตีนะอันนี้บ่การันตี ให้โอกาสมันมาถึงก่อนให้ให้เรื่องราวมันมาถึงก่อนมันอาจจะเป็นไปได้หรือมันอาจจะเป็นไปบ่ได้ทั้งสองอย่างนะคะทุกคน แต่เนี่ยคือความรู้สึกยายบลว่าลึกๆแล้วอะบ่มื้อใดมื้อหนึ่งบ่ปีใดปีหนึ่งยายบลจะต้องได้ ได้ข่าวเล่าจากตัวเราเอง ทักมาหายายบลหรือนู่นนี่นั่นเพราะว่าหยังว่าติพ่อใหญ่ลินฮาร์ดหมู่เจ้าจำได้บ่ว่า พ่อใหญ่ลินฮาร์ดที่ยายบลเคยเว้าที่เป็นผู้ชายคนแรก หลังจากที่พ่อใหญ่บิวตายแล้วที่ให้ยายบลไปเฮ็ดพาสปอร์ตที่ยายบลเว้าสู่ฟังเว้าหลายรอบแล้วล่ะ เป็นคนเยอรมันน่ะ ที่ไอ้ไก่น้องฮักยายบลกับอ่า ทอมมี่อยู่อยู่เยอรมันน่ะเป็นคนเป็นคนคุยให้พร้อม แต่เราอ่ะทักเขามาใน อ่าไทยคิวบิดนั่นล่ะ แต่เขามาหายายบลในไทยคิวบิดก็เลยคุยกัน วิดีโอคุยกันวิดีโอคุยกัน เป็นเป็นเป็นคนแรกที่ว่าให้ให้ความแบบให้ความหวังอืมบอกเลยว่าเนาะให้ความหวังให้ความหวังกับเฮา จนถึงขั้นว่าจะการันตรงการันตีนู่นนี่นั่นไปเก็บแชทวิดีโอคอลเก็บกันเว้านู่นนี่นั่น การคุยกันหยังกันเนาะไว้แม่นบ่บัดนี้ อ่าเอาไว้เพื่อหยังเอาไว้เพื่อจะไปปริ้นออกแล้วก็ไปเป็น เอกสารเอกสารนี่ในการการันตีเชิญไปนะ บัดนี้ อ่าแล้วพ่อใหญ่นี่เรามีบ้านเด้บ้านเราก็มีมีบ้านอยู่อยู่ชนบท อยู่ชนบทอยู่อั่น บ้านเราสิเป็น คล้ายๆบ้านพ่อใหญ่รุ่นนี้นี่ล่ะ บ้านเราเลี้ยงเผิงอยู่ชนบทน่ะเลี้ยงเผิงจะเป็นบ้านหลังบ่ใหญ่ดอก แต่เราอ่ะอ่ามีอพาร์ตเมนต์อยู่ในเมืองอีกอันนึงแล้วก็คือขับรถ ขับรถอ่าขับรถเขาเอิ้นขับรถหยังขับรถ สิบล้อใหญ่ขับรถบรรทุกใหญ่อ่ะ ส่งของส่งของ ในบริเวณแบบใกล้ๆประเทศเยอรมันน่ะ ก็คือเราส่งเบิดแถวนั้นเราก็ไป ไปเป็นอาทิตย์จังกลับก็มี บัดนี้ เราก็เลยเออเราก็เลยให้ที่อยู่โน่นนี่นั่นมาให้ยายบนเอาให้อ่า ไอ้ทอมมี่ให้ทอมมี่เช็คเบิ่งแม่นบ่ว่าฉันน่ะมีตัวตนจริงโน่นนี่นั่นเพราะว่ายายบนก็บ่ฮู้เนาะว่า เออเราสามารถเช็คได้แบบใดแบบใดแม่นบ่เขาให้ Google Map มาเขาให้แผนที่มาพวกนั้นคือคือเขาสามารถเข้าไปไปกดเบิ่งแล้วเขาเห็นได้เบิดเลยไง ว่าบ้านอยู่บ่อนใดบ่อนใดบ่อนใดอิหยังเสียผู้ใดเป็นเจ้าบ้านหยังเสียเขาจะรู้ได้เขาก็เลยไปเช็คให้แม่นบ่เขาไปเช็คให้แล้ว อ่าทอมมี่ก็ว่าโอเค เขามีตัวตนจริงอ่าเอา เบอร์โทรเขาหรือว่าเอา Messenger เขาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะลองคุยเบิ่ง ก็เลยเอาให้ก็เลยก็เลยให้เขาคุยกันอืมก็เลยให้เขาคุยกัน เขาก็บอกโอเคเขาก็บอกว่าเขาจริงจังจริงจังกับกับยายบนแม่นบ่ก็สิเชิญไปแม่นบ่ให้ให้เธอ ให้บนอ่ะเขาไปเฮ็ดพาสปอร์ตไว้ อันนี้เป็นที่มาที่ว่า ยายบนได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตครั้งแรกใบแรกใบณทุกมื้อนี่ล่ะห้าปีมันยังบ่ทันได้เบิดอีกอีกอีกปลายปลายปีนี้ก็เบิดแล้ว อื ไปปลายปีนี้ก็เบิดแล้วพาสปอร์ตเดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดใหม่อยู่ เพราะว่ามันเฮ็ดได้ห้าปีแม่นบ่จากพนี้พญบิวตายเนี่ยมันได้สี่ปีนี่สี่ปีแล้วเด้ทุกคนสี่ปีสิเข้าห้าปีแล้วเด้ หั่นล่ะบัดนี้ อ่าก็เลยไปเฮ็ดพาสปอร์ตมาไว้แม่นบ่หลังจากไปเฮ็ดพาสปอร์ตมาไว้แล้ว อ่าช่วงนั้นโควิดก็ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ซาแม่นบ่ล่ะเออก็ยังมีโควิดโคหยังอยู่ บัดนี้ยายบลเริ่มจะ มาเห็นความเปลี่ยนแปลงเราก็คือแบบเราเป็น เราคุยแบบเรื่อง เรื่องลามก คุยแบบว่าเออ มื้อนี้ฉันเหงาเด้อฉันขับรถมาฉันมาพักแรมอยู่หันอยู่นี่มาค้างอยู่หันอยู่นี่ เราเขานอนเทิงรถได้พวกนี้เพราะว่าเขามีอันนั้นเทิงรถเราเขาไปปะนอนปั๊มนอนหยังสิเขาจะ เขาจะมีบ่อนนอนเทิงรถบ่ เออฉันเหงาเธอถ่ายรูปหน้าอกของเธอให้ฉันเบิ่งแน่อันวิดีโอคอลมาสิก็อยากให้เขาเปิดนมเปิดหยังให้เบิ่งโอ้ยยายบลเริ่มจะแบบวีนเลยบาดนี้เอ้าบ่บ่ไหวแล้วเด้อเป็นจังซี่จังซั่นจังซี่เพราะว่าตอนนั้นยายบลเพิ่งจะ เพิ่งจะเข้าเวฟหาคู่ครั้งแรกแม่นบ่ก็ยังบ่รู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังสักเท่าใดแม่นบ่ล่ะ แต่ก็มันก็บ่ใช่อยู่แล้วล่ะในในในกรณีที่บอกแบบนี้มันก็บ่ใช่อยู่แล้วบัดนี้ยายบลก็เลยเว้าให้ไอ้ไก่กับทอมมี่ฟัง ว่าเราเราเริ่มเป็นจังซั่นจังซี่ บัดนี้พวกนั้นก็บ่พอใจยายบลก็เริ่มบ่พอใจ สุดท้ายเนาะก็เริ่ม เหมือนกับว่าโดนต่อว่ายายบลก็ต่อว่าเราจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะ แล้วก็เลย ไม่ค่อยโทร เราบัดนี้สุดท้าย หลังจากตอนที่จะเงียบไปเลยอ่ะ จะเลิกคุยกันเลยอ่ะก็คือเราไปส่งของแล้วเราว่าเราติดโควิดอยู่ด่าน แล้วบัดนี้อ่าฉันบ่สะดวกที่จะคุยกับคุณเด้อฉันต้องพักรักษาตัว กักตัวอีหยังประมาณนี้ล่ะ แล้วเราก็หายไปเลย แล้วก็หายไปเลยยายบอกก็บอกให้ไกลให้เขามีฟังมามันเป็นจังซั่นจังซี่ เขาก็บอกว่าเออไม่ต้องไม่ต้องคุย ลบไปเลยบล็อกไปเลย ทั้ง WhatsApp ทั้ง Messenger ยายบลบ่ติดต่อบ่หยังเลยก็จนคุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาเจอพ่อใหญ่คนน่ะเนเธอร์แลนด์มาเจอ ก็มากลับมาคุยกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เตอร์แม่นบ่พ่อใหญ่เตอร์นี่คือคุยอยู่แล้วพ่อใหญ่กูเตอร์นี่บัดนี้ก็พ่อใหญ่พ่อ พ่อใหญ่ปีเตอร์นอร์เวย์แม่นบ่ล่ะหลายคนยายบลก็คุยสี่ห้าคนสลับกันคุยอยู่นี่สุดท้ายก็มาเจอพ่อใหญ่ลูนี่นั่นล่ะ สุดท้ายพาสปอร์ตที่เฮ็ดไว้ยายบลได้ใช้ไปสวีเดนทุกคน บัดนี้ ทุกคนฮู้บ่ว่าเรากลับมาหายายบลตอนไหนพ่อใหญ่ลีฮาร์ด พ่อใหญ่ลินฮาร์ดแล้วซื้อพ่อใหญ่ลินฮาร์ด แล้วกลับมาหายายบลตอนที่ยายบลไปภูเก็ต ส่งมาทาง ปิงเข้ามาทาง Messenger แล้วค้นหา เฟซยายบลได้ แต่ว่ายายบลบล็อกเฟซเราเลยเข้ามาทาง Messenger พอ Messenger ยายบลบ่ได้บล็อก มันก็เลยข้อความมันก็เลยไม่เด้งที่ Messenger อันยายบลก็เลยเข้าไปอ่าน เราเลยว่าคุณจำฉันได้ไหม บนคุณจำฉันได้ไหม เอ้ายายบลเลยว่าเอ้าพ่อใหญ่นี่นี่ว่ากลับมาหยังอีกเนาะยายบลก็เลยยายบลก็เลยว่า จำได้ยายบลตอบจำนั้นจำได้ คุณ คุณให้เบอร์ WhatsApp ฉันด้วย ยายบลบ่ให้เราไปค้นหาจังไดบ่รู้ ไปได้ไปเข้าไปใน WhatsApp ยายบลอีก คือสิเข้าไปไปไปเบอร์เก่าล่ะ บัดนี้เข้าไป ไปถามไปหยังยายบลอยู่ในใน WhatsApp ว่าคุณยังคุณยังอยากมาเยอรมันอยู่บ่ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณกลับมาเยอรมันมาเออกลับมาคุยกับฉันแล้วก็ฉันจะเอาคุณมาเยอรมันอีหยังประมาณเนี่ยยายบลก็เลยตอบไปว่าบ่เราก็บ่วิดีโอคอลนะยายบลบ่วิดีโอคอลเด้ทุกคนยายบลตอบเป็นข้อความไป ว่าบ่ฉันจำฉันจำสิ่งที่คุณเฮ็ดกับฉันได้คุณจำได้บ่ว่าคุณเฮ็ดอีหยังกับฉันฉันได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตครั้งแรกก็เพราะคุณให้ความหวังฉันแล้วคุณก็ขายฝันแล้วคุณก็เป็นผู้ชายที่บ่แม่น บ่โอเค นู่นนี่นั่นนี่บ่ว่าไปบัดนี้แล้วก็เลยตอบมาว่า ฉันขอโทษ ฉันจำได้ฉันผิดเองแต่ฉันตอนเนี้ยฉันอยากกลับมา อ่าคุยกับคุณ ฉันคิดว่าฉันลืมคุณบ่ได้ มันเป็นข้ออ้างยายบลว่าตอบสองสามแชทยายบลกะทุกมื้อนี่ยายบลบ่คุยกับเราบอกไปเลย กลับขึ้นมาจักปีหมู่เจ้าว่า สี่ปี สี่ปี สี่ปีคักๆเลยพ่อใหญ่เนี่ยสี่ปีจังค่อยกลับขึ้นมาทักหายายบล อืมมาขอคืนดี มาเว้านู่นนี่นั่นสิ ให้ยายบลไปสิการันตีเอายายบลไปจบ แล้วสี่ปีระยะสี่ปีที่เราทิ้งยายบลบ่คุยกันแล้วกลับขึ้นมาเข้าเนี่ยพี่น้องโอ้แล้วเฒ่า เฒ่า ตอนที่ ตอนที่คุยกันใหม่ๆรอบแรกนั่น หัวเราก็ล้านอยู่แล้วแม่นบ่หัวเราสิล้านขึ้นล้านแง่แล้วก็มีผมอยู่ตรงนี้แล้วก็หัวล้าน เราเป็นคนเตี้ยๆเด้พ่อใหญ่นี่เป็นคนเตี้ยๆแล้วเวลาเราอยู่ฟาร์มนี่เวลาวันหยุดที่เราบ่ได้ไปขับรถแม่นบ่เสาร์อาทิตย์เราสิมาฟาร์ม มาฟาร์มเผิงฟาร์มหยังเรา เลาะเลาะเลาะบ้านเราอ่ะบ้านอยู่ชนบทอ่ะบ้านสวนชนบทเราอ่ะเขาสิมีฟาร์มแพะ ฟาร์มแพะฟาร์มงัวฟาร์มหยังอ่ะ เราอ่ะเหมือนกับว่าเป็น อ่าปศุสัตว์พ่อมีหยังประมาณนี้แหละก็คือไปซอยเขาไปรับจ้างอันฉีดฉีดวัคซีนให้ให้แพะ ให้แกะ แล้วก็ อั่น อ่า ปลูกพวกมันฝรั่ง ปลูกดอกไม้ เลี้ยงผึ้ง ก็บ่รู้ว่าเลามีคนงานบ่มี ยายบลก็บ่ได้ถามตรงนั้น แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เลาจะไปอยู่บ้าน จะไปอยู่บ้านสวนนั่น เป็นหยังยายบลคือคบ เป็นหยังยายบลคือคุย ทั้งที่หน้าตาเลาก็บ่ได้ดีนะพ่อใหญ่นี่ หน้าตาก็บ่ได้ดีผู้ร้าย เป็นหยังยายบลจั่งคุย ยายบลมัก มักบรรยากาศบ้านสวนเลา ยายบลว่า เออ กูอยากเฮ็ดแบบนี้ กูอยากมีสวนผัก กูอยากมีสวนดอกไม้ อยู่แล้วแบบสบายใจสบายตา บ่สุงสิงกับผู้ใด หั้นล่ะยายบลก็เลยลองคุย เออ บัดนี้คุยไปคุยมาก็เกิดว่ามีความหวัง บัดนี้เอาไปเอามามันบ่ใช่ มันเหมือนขายฝัน ฮ้อยให้ยายบล พู้นน่ะยายบลไปเฮ็ด อั่น อ่า พาสปอร์ตอยู่เซ็นทรัลโคราชพู้นเด้อ บ่ได้ใช้กับเลา พอดีได้ใช้ ได้ใช้กับพ่อใหญ่สวีเดน บัดนี้มา บัดนี้ก็เลยมาหวนคิด มาหวนคิดเห็นพ่อใหญ่รูนี่ แล้ว แล้วความ คือแบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คือความรู้สึก คือความคิดอะ มันแตกต่างกันหลาย แตกต่าง แตกต่างกับพ่อใหญ่ลินฮาร์ดนี่หลาย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมีเซนส์น่ะนะทุกคน มันเหมือนกับมีเซนส์ว่า จักมื้อหนึ่งอะ สิโผล่มาแบบนี้ซั้นเดะ ยายบลคิดว่านะ หรือ หรือ หรือสิคิดไปเองก็บ่รู้ แต่ก็มีหลายคน แต่ก็มีหลายคนมาแสดงความคิดว่า คิดเหมือนพี่เลย คิดเหมือนกันเลย อิหยังประมาณเนี้ย แต่เราก็ เออ แค่คิดนะ แค่ แค่คิดเราก็บ่สามารถจะแบบว่า อ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ control จูนเอาได้ คือ คือ คือเราเปิด ที วี คืออิหยังเนาะ แม่นบ่ทุกคน ก็แล้วแต่อาการเวลามันเป็นไป แต่ ณ ตอนนี้ก็คือยายบลก็คุยกับพ่อใหญ่ ยู เค นั่นล่ะ แล้วเราก็ plan คือ plan แล้วนะ เออ พี่หน่อยถามว่า เลา เลาเค เคยเอ่ยปากจะการันตีเอา เอาน้องบนไปไหม ยังบ่ได้การันตีเอ่ยปากตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาดูกันก่อนเด้อ จั่งค่อยสิ จั่งสิไปได้ จั่งสินั่นได้ เพราะว่าเรามีบทเรียน เรามีประสบการณ์ ก็เลยจะ plan เจอกันก่อน แต่ว่าเราน่ะ จะลางานได้ พักร้อนได้ช่วงกันยาหรือตุลาพู้นล่ะ ประมาณนั้น ถ้าเรามาได้นะ ถ้าบ่เปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเราบ่เจอคนใหม่นะ อันนี้เราบ่ได้การันตีนะ อย่าบอก อย่า อย่าเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้ามาบ่ได้เป็นไปบ่ได้ อย่าย้อนกลับมาด่ายายบลหรือสมน้ำหน้าว่า เป็นยังไงล่ะ อ่า กันยาตุลาแล้ว ไหนล่ะคนที่บอกว่าจะมา คือมิดจีรีแท้ โดนแต่เขาหลอก เชื่อคนง่ายเนาะโน่นนี่นั่น อย่า อย่ามาซ้ำเติมเด้อ ไม่ได้การันตี บ่ได้การันตีนะคะ แต่ว่าเว้าสู่ฟัง เพราะว่าหมู่เจ้าถาม เออ มีคำถามก็เลยมีคำตอบ ประมาณนั้น อืม เราบ่ได้เราบ่ได้การันตีเราบ่ได้ plan การันตี แต่ plan จะมา plan จะมาเมืองไทยก็เดือน กันยาตุลาประมาณนี้จังสิลาพักร้อนได้ อ่า คนที่คุยอยู่นี่นะ ถามว่าฮักบ่ ถามว่ามีใจไป ไม่ยายบลบ่ได้ฮักบ่ได้เปิดใจ แต่คุยได้ คุยได้ อืม คุยได้คบได้ อนาคตหรือว่าอะไรเนี่ยให้มันเป็นเครื่องตัดสินให้มันเป็นสิ่งการันตีว่าเขาจริงจังหรือนู่นนี่นั่นไหมเคนั่นเนาะทุกคน เออ เอาอู้เริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้พี่น้องเอาส่ำนั้นเนาะส่ำนี้บ่ <laughs> ยายบลก็จะไปหา ทำธุระนู่นนี่นั่นไปไปจังใดมาจังใดบ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปายเอ้ย เบิดแนวเฮ็ดเด้อบัดนี้ ของเฮาก็เฮ็ดไว้แล้วแหม น้ำพริกน้ำพายแนวใดก็เฮ็ดไว้แล้ว เออ น้ำพริกน้ำพายอันใดก็เฮ็ดไว้แล้วแนวใดก็มีส่งแล้วลูกค้าออเดอร์มาก็พร้อมส่งเลยนะคะว่าจะเป็นครีมว่าจะเป็นน้ำพริก ปลาทูไม่ว่าจะเป็นปลาร้าบองผัดสุกสามารถออเดอร์ได้เลย เบิ่งดอกไม้ยายบล บานแดงจะวอยจะเวดอกชวนชมพี่น้อง ร่มรื่นดียามมื้อเช้ามันเย็น แต่ว่าก็สิได้ยินเสียงนั่นเด้ แต่ดอกไม้ตัวพอวอแผ่แว่อยู่ก็นั่งไปก็ได้ชมไป นั่งไปก็ได้ชมไปนะทุกคนเนาะ ยายบลเอาตาออก <laughs> ยายบลเอาตาเอาขนตาออกมาเลยเป็นหลนๆจังได๋บุ จักไปต่ออีกแต่ว่าบ่ ฮู้บ่ว่า อ่า เวลาเฮาต่อขนตาแม่นบ่ ขนตาแท้เฮาก็จะร่วงออกนะทุกคน เวลามันร่วงนะสิ มันยาวออกมามันบ่พอมันยาวออกมา มันหนัก หนักตัวตัวขนตาต่ออะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเคืองแล้วพอเฮาสีหรือเฮาล้างหน้าล้างหยังแล้วมันก็จะหลุด หลุดแล้วขนใหม่มันก็แซมขึ้นมา ขนจริงๆอ่ะมันก็จะแซมขึ้นมาขนตาจริงๆมันแซมขึ้นมาแต่มันบางไงทุกคน ถ้าเฮาบ่ต่อเลย มันก็จะเป็นขนธรรมชาติของมันแม่นบ่ล่ะอืม บ่มีเลยนะเห็นน้อยๆเองเอ้าตามนั้นล่ะทุกคนบ๊ายบาย